ยินด,ดีต้อนรับเข้าสู่รายการมอเตอร์มาเนียพบกับผมเอเอ็มซีเอ็มอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมีรถ2คันมาให้ท่านผู้ชมดูจะเป็นรถ2คันที่อยู่ในสไตล์เดียวกันแต่คนละแบบ หรือว่าการแต่งแบบเขาเรียกว่าสไตล์อเมกันนะครับเดี๋ยวนี้คุณผู้ชมมาติดตามชมว่าผมจะนำคุณผู้ชมไปที่ไหนเขาก่อนรบลิ่นใดบ้างนะฮะตลอดว่าสารที้สวยงามครับสักครู่ครับเราจะเจอกันครับ doesn't Need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic, he feels so unlike everybody else alone in spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, toxic picking it up, let's go.